ได้ไปเที่ยวชมความสวยงามของเมืองขอนแก่นกันมาแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะก็ถึงคราวที่เราจะมาทำอาหารอร่อยๆกันค่ะ ก็เลยต้องทำเป็นอาหารอีสานนะคะ ซึ่งถ้าพูดถึงอาหารอีสานขึ้นชื่อเลยก็ต้องหนีไม่พ้นส้มตำแน่ๆค่ะ แต่ว่าไหนๆนะคะ วันนี้เราจะทำส้มตำทั้งทีเนี่ยกูก็เลยคิดว่าเราควรจะมาประยุกต์ให้มันดูทันสมัยดูแปลกใหม่มากขึ้นค่ะ วันนี้ก็จะมาทำเมนูทานเล่นที่ชื่อว่าส้มตำทอดนั่นเองค่ะ ส่วนผสมนะคะมีอยู่ด้านหน้านี้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะมีฟิชโชนะคะ ปลาเส้นค่ะ มีน้ำมันพืชไว้สำหรับทอด มะละกอดิบ มีแป้งค่ะ ถั่วลิสง น้ำตาลปี๊บ มีกุ้งแห้ง น้ำมะนาว กระเทียม น้ำปลา พริก แล้วก็ขาดไม่ได้เลยค่ะ วันนี้เราก็จะมาเพิ่มคุณค่าทางอาหารนะคะ ให้กับเมนูส้มตำทอดของเราด้วยการใช้ปลาทูน่าในน้ำเกลือค่ะ ปกติเนี่ยถ้าพูดถึงน้ำส้มตำเนี่ยเขาก็จะใส่เป็นเครื่องปรุงทั่วไปไม่มีการใส่ปลากันค่ะ แต่ว่าไหนๆเราจะทานอะไรทั้งทีเนี่ยเดี๋ยวนี้เรื่องของสุขภาพเนี่ยหลายคนให้ความสนใจกันมากขึ้นค่ะกูก็เลยคิดว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่ปลาทูน่าเข้าไปเพิ่มด้วยค่ะ เพราะว่า ทูน่าเนี่ยมันเป็นปลาที่มีประโยชน์มากเลยค่ะคุณผู้ชม มันเป็นปลาที่มาจากน้ำทะเลลึกแล้วก็จะมีโอเมก้า 3 อยู่เยอะค่ะ โอเมก้า 3 เนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของการบำรุงหลอดเลือดค่ะทำให้เราเนี่ยเป็นคนมีสุขภาพดี ลดความเสี่ยงนะคะ ต่อการเกิดโรคหัวใจ โรคหลอดเลือดค่ะ โรคความจำเสื่อมอัลไซเมอร์แบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็บำรุงสายตาอีกด้วยค่ะ ก็คุณว่าก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับใครที่อยากจะมีอาหารที่มีคุณค่ามีโปรตีนสูงติดบ้านไว้ค่ะ ก็ซื้อเป็นทูน่ากระป๋องไว้ก็ได้ค่ะ เริ่มค่ะ นี่กระเทียมค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปนะคะ แล้วก็พริกค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ จะช่วยให้น้ำตาลปี๊บเนี่ยมันละลายได้ง่ายค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ถั่วลิสงที่คั่วไว้แล้วนะคะ แล้วก็กุ้งแห้งค่ะ ส้มตำก็ต้องมีกุ้งแห้งนะคะ กุ้งแห้งถ้าเราอยากจะให้เขามีความหอมความอร่อยมากขึ้นเนี่ยก็เอาไปคั่วก่อนได้ค่ะ เท่านี้นะคะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับน้ำส้มตำของเรานะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นตัวของนี่เลยค่ะ ที่บอกไว้ค่ะ ส้มตำทอดค่ะ เราก็จะเอานี่เส้นมะละกอดิบไปทอดค่ะ ให้มันมีความกรุบกรอบน่าทานมากขึ้นค่ะ ซึ่งโดยปกติทั่วไปเนี่ยเราก็จะทานกันแบบนี้เลย เดี๋ยวลองมาดูนะคะว่าพอทำเป็นส้มตำทอดแล้วเนี่ยมันจะมีรูปร่างหน้าตาแล้วก็รสชาติแบบไหนค่ะ ใส่น้ำเย็นจัดเข้าไปนะคะ อันนี้ค่ะจริงๆแล้วมันเป็นเหมือนเคล็ดลับเลยที่ใช้กับเวลาเราทอดอะไรแล้วเราชุบแป้งอะค่ะ ตัวของน้ำเย็นเนี่ยมันจะทำให้อาหารมันมีความกรอบมากขึ้นค่ะ กรอบนอกนุ่มในค่ะ หลังจากที่เรานะคะทอดเสร็จแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ เราก็จะมาจัดจานค่ะ ตามด้วยฟิชโชค่ะ อันนี้ก็เป็นฟิชโชทอดนะคะ แล้วก็ น้ำส้มตำของเราค่ะ ทีนี้เราก็จะใส่ปลาทูน่าของเราค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะ เมนูส้มตำทอดปลาทูน่าค่ะน่าทานกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ ก็คุณว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะ ที่เราสามารถนำเอาเมนูธรรมดาบ้านๆแบบส้มตำเนี่ยค่ะ มาประยุกต์ให้มันมีความแปลกใหม่น่าสนใจมากขึ้นค่ะ ลองไปทำกันได้นะคะ เพราะว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทั้งข้อมูลแล้วก็ผลิตภัณฑ์ดีๆจาก Select Tuna ในเครือ TUF นะคะ เดี๋ยวตอนนี้กู๊ดขอตัวไปทานส้มตำทอดก่อนค่ะ ช่วงหน้ายังมีสิ่งที่น่าสนใจรอคอยคุณผู้ชมอยู่นะคะ อย่าลืมติดตามชมค่ะ